เอาละครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม METALLIC CHILD กันนะฮะเป็นเกม อะไรเกมแนว Anime อะไรประมาณนี้เกมแนวหุ่นยนต์ นะฮะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ คือ คืออะไรอะ เออไม่เป็นไรเออคือเนื้อเรื่องแล้วก็แนวเกมเราไม่รู้นะฮะคือ ช่องเราไม่เน้นสาระนะฮะคือช่องเราไม่มีสาระหรอกคือผมไม่รู้ภาษาอังกฤษนะไม่รู้จะเอาสาระมาจากไหนนะ ถ้าจะไปค้นคว้าเนื้อเรื่องนี้ก็จะใช้เวลานานไปหน่อยนะกับการ ที่เราจะมา gameplay นะงั้นผมขอมา เล่นให้ดูเลยแล้วกันดีกว่านะคือ เอาละไปดูเรื่องแล้วก็เกมไปด้วยกันดีกว่าไปฮะ gameplay ไปฮะไม่ใช่ play new game เออ normal ไปฮะเราไม่ต้องเล่นระดับยากเราไม่ได้ใช่ผู้ เล่นมือโปรนะฮะ เอาละเราได้เข้าสู่หน้าเกมนี้ที่เรียบร้อยนะฮะเรามีชื่อว่าโรน่านะฮะเราถูกส่งมาที่นี่เพื่อทำภารกิจอะไรสักอย่างนี่ละมั้งฮะแล้วเกิดการอะไรอ่ะคือแบบส่งลงมาแล้วแบบ อะไรเราสู้ไม่ไหวแล้วก็เลยแบบส่งอุปกรณ์มาให้เรานะอะไรประมาณนี้
こっちです。
น่าจะใช่ว่าเห็น
戦闘準備完了。
เห็นเข้าเครื่องอะไรมาให้เรานะ ใส่ไปฮะ
耐えきれますか？
นี่เป็นถุงมือนะฮะถุงมือระยะประชิด เมื่อกี้มีควันมีควันแรงนะ
えー、武器を変えられません。
ตี ไปฮะ
どいてください。バトルクリア。
อุ้ยควันโหดดีนะ
素敵な遠隔操作でした。
ตีแบบระยะกว้างนะฮะ
敵を発見しました。
ระยะการทำการอะโคตรกว้างนะ
耐えきれますか？
มีมี skill ด้วยนะฮะ
それ。
ยังโหด มีจับแล้วก็มี skill ด้วยโหดดีเลย
はあ。
เฮ้ยทำไมตีตัว ตีไปทางไหนวะ เฮ้ยควันตีช้านี่เหมือนถุงมือนะถุงมือจะเร็วกว่า
バトルクリア。
เบาแล้วก็คล่องแคล่วกว่านะคล่องตัวกว่า
なかなか難しいですよね。あそこの壊れたロボット。
เอาละให้เอาเอาเอาอะไรให้เรานะ
ミニコアのインストール開始。は
อะไรมินิคอร์เหรอ
ーミニコアのインストールが。
ไม่รู้นะอันนี้เรา สนแต่เรื่องเกมเพียงเดียวนะ
油断しちゃダメです。
เอาใส่ไปฮะ
これならどうですか？
เป็นเกมแบบ
いや、
Hack and Slash อะไรประมาณนี้นะเกมแบบคอมโบนะฮะ
はあ、それ、耐えきれますか？
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบโดนไฟนะนี่บังอาจนะ
はあ、どいてください。
เออคิดจะลุมเหรอเอ้ยไม่ใช่คิดจะจีบเหรอ
バトルクリア。え、もう少し練習見てください。
มันก็ลุมเราแหละฮะ
呼吸、能力、呼吸ボ
มีอะไรกล่องอะไร กล่องนะฮะไม่ใช่หีบนะทุกเกมเราจะเรียกหีบนะ ต้องหีบตั้งกล่องอ่ะเรียกเป็นกล่อง
新しい武器ですよ。
อ๋อเป็นอาวุธใหม่นะฮะ
初め、これは使え。
เฮ้ยอาวุธใหม่
このようなタイプの武器は初めて。
อ๋อแลกเปลี่ยน อ๋อไม่ใช่เก็บนะคือแบบมันจะเปลี่ยนกับบูธที่เราใช้อยู่
データベース検索完了。カードはまた、
ในขณะที่เรากด
これはなかなか、でも
หยิบนะฮะ อ๋อ
早速
เราเปลี่ยนอะไรวะนะเปลี่ยนกับค้อนนะฮะ เฮ้ยลองลองลอง
油断しちゃダメです。
เฮ้ยอะไรบอสเหรอ เอ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยจะบอกจะลองนะ ไม่ได้ลองแล้ว
じゃあ、行きますよ。
อุ้ยโอ้ โอ้ถือโอ้เป็นโล่ได้ด้วยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิโอ้โหใส่ชุดใส่ไม่ยั้งเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวโอ้โล่กันนะเป็นเกาะ สายแทงนะฮะ เอาดีเอาดิอุ้ย
バトルクリア。
เอาเรื่องเอาเรื่องอ้าว
えでしたが、
จบไปฮะแต่บอส
強力な技なので
ไม่น่าใช่บอสใหญ่มั้ง
練習し、通信要請。待ってください。
ผมว่านะฮะไม่น่าใช่บอสใหญ่ นี่อะไร เฮ้ย อ้าวอุ้ยโอ้โห นึกว่ากันอยู่แล้วเมื่อกี้
ここに
ที่ไหนได้อะมันกระเด็น
ミニコアがあります。力が戻ってきました。
อะไรอะ เรากดเอาอะไรฮะเมื่อกี้ นี่ไม่ทราบสินะเอ้ยอะไร เฮ้ย
よっ。
นี่โล่เราแข็งอะนี่เราจะใส่แทงไหม
いつでも行けます。
เฮ้ยไม่ก็
はあ。
นี่เราแทงแบบ ไม่รู้จะแทงใส่ไหนเนี่ยแบบ
思いっきりいきますよ。や
ทั้งแทงแล้วก็ โจมตีด้วยนะ
バトルクリア。
เป็นสองรูปแบบบอกเลยอย่างโหดฮะ
最初から完璧な。
โลหน้าเรา
これなら
ไปฮะอะไร
コアエネルギー。これでコアエネルギー。コアエネルギーチャージ完了。
คออะไรวะ อะไร อันนี้เราไม่รู้นะเราไปก่อน
Install complete。スーパーコアインストールされました。
ขออภัยที่ เราไม่รู้อะไรเลย
なんだか強
<laughs> คือช่องเราไม่มีสาระเลยนะมั้ง
くなって。ちょっと待ってください。
อะไร
ロナ、今どこ？
もうすぐ。
気をつけて。
遠いレベル。
君を援
เดี๋ยวเมื่อกี้หุ่นยนต์เมื่อกี้หุ่นยนต์บอกว่าระวังตัวระวังอะไร
やっぱりここにも敵が。
พี่ บอสเหรอ
至急早々。
油断しちゃダメです。
เมื่อกี้น่าจะเป็นบอสเล็กนะฮะ
はあ、ミニコアを一つ消費しました。
เฮ้ย อันนี้บอสใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีโล่อะ อ้าว อุ้ย
くよー。
อุ้ย
はい。
อ้าวโล่แตกอะอ้าว เอาดี
やはー、バトルクリア。え
นี่โล่แตกแทงไหมเรียบร้อย
やります。トイレ。自爆システム起動。
เอาเรื่องนะ เกิดอะไรขึ้นฮะ
自爆システム。
อ้าวเราโดนระเบิดฮะ เอาละแล้วก็จบไปเรียบร้อยนะกับเกมเพลงเรานะกับ METALLIC Child นะฮะกับโลน่าแล้วก็เพนนะฮะเป็นหุ่น หุ่น Android ที่ได้ทำการช่วยเรานะหลังจากที่เราโดนส่งไปทำภารกิจที่ ที่ไหนอะในอวกาศเออที่ไหนสักแห่งฮะแล้วเราทำภารกิจก็ทำสำเร็จแล้วฆ่าบอส ได้ฆ่าไม่ใช่ที่เรียกบอสดีไหม <laughs> เรียกบอสดีกว่านะเออก็ทำได้สำเร็จนะแต่ ยานก็ทำการระเบิดเรียบร้อยแล้วเราก็เลยถูก อะไรถูกดึงตัวกลับหรืออะไรสักอย่างนะที่เป็นกล่องส่งกลับมาที่ฐานนะฮะนี่น่าจะเป็นฐานเรามาฮะ เอาล่ะงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีฮะ